ก็สวัสดีครับทุกท่านก็อีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็พอดีเพิ่งทำเสร็จนะครับ ก็ชุดนี้ก็จะมี 2 ขนาดความยาวด้ามนะครับผมก็ 12 นิ้วกับ 14 นิ้วนะครับ ก็คมขวานก็เหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ9 เซนครึ่งนะครับ หรือ3 นิ้ว กว่าเกือบ8 3.8 หรือเขาเรียกอะไรไม่รู้นะเอาเป็นเซนดีกว่านะครับ ง่ายดีนะ ก็เกือบ 4 นิ้วนะครับ ก็ขนาดไม่ต่างกันมากนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ความยาวด้ามนะครับ 12 นิ้วนะครับอ้อนี่ 10 นิ้วนะครับ นะฮะ10 นิ้วนะครับ แล้วก็ 14 นะครับ นี่ก็อาจจะขาดไปนิดนึงนะฮะไม่ถึง 14 ดีนะฮะ ก็ตีว่า 14 นะครับ ตัวนี้14 นะครับ นี่14 นิ้ว ก็ราคาตัวนี้ ราคาพิเศษนะครับ เล่มด้ามสั้น 650 บาทนะครับ ก็เล่มยาวนะครับด้าม 14 นิ้วก็ 700 นะครับ ก็เหลือไม่กี่เล่มแล้วนะครับ ก็จบ อาจจะชุดนี้หรือว่า ชุดหน้านะชุดหน้าอาจจะเหลืออีกสักไม่กี่เล่มนะครับ แล้วก็จะหมด แล้วก็ต้องรอกันไปอีกสักพักนะครับ อาจจะ 2 อาทิตย์นะครับ หรือว่าก็อาจจะเกินนะครับ ก็ต้องรอกันไป ก็ ทยอยทำเรื่อยๆนะครับผม หมุนสับเปลี่ยนไปนะครับ มีดบ้างขวานบ้างนะครับ ก็สลับหน้าตากันไป เมื่อกี้ช่างก็ทำไม่ทันนะครับ ก็วันนี้ก็4 เล่มนะครับ ก็เพิ่งเสร็จไปนะครับ ก็ทรงด้ามก็ประมาณนี้นะครับ ด้ามสั้นนะครับ ด้ามไม้เขลงนะครับ น้ำหนักเหมาะมืออยู่นะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ พกพาสะดวกนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ เล่มนี้ก็ใช้งานได้นะฮะก็โชว์ก็สวยนะครับ ก็ให้ราคาเท่ากันนะครับ650นะครับ ด้ามสั้นนะฮะ ก็อยู่ที่ พิจารณาเอานะครับ ชอบแบบไหนนะใช้งานแบบไหนนะฮะทุกเล่มรับคมแล้วนะครับ ก็700รวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางก็เหมือนเดิมนะครับผม เพิ่ม50 บาทนะครับ เป็นขวานเหล็กแหนบนะครับ ขวานเจาะนะฮะ เป็นงานตีร้อนนะครับ ชุบน้ำมันนะครับ เปิดคมพร้อมใช้งานแล้วนะครับ วันนี้4เล่มนะครับเบอร์12นะครับเบอร์12 650 บาทนะครับราคารวมส่งโอนก่อนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเพิ่ม50 บาท ด้ามสั้นจะมีอยู่2เล่มนะครับแล้วก็14นิ้วมี2เล่มนะครับ ก็ ช่องทางติดต่อนะครับเบอร์เดิมนะครับ 098-794-6165 นะครับเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะครับ ถ้า ไม่สะดวก add ไลน์นะครับให้โทรสายตรงมาเดี๋ยวผม add ไลน์กลับนะครับ ที่ให้ add ไลน์ก็เพราะเราจะได้เห็นภาพเห็นสินค้านะครับ ได้ตรงกันนะครับผมเข้าใจตรงกัน ID Line ก็ R9N Shop นะครับตัว R เลข 9 ตัว N นะครับแล้วก็ Shop นะครับ SHOP เลข 2 อยู่ข้างหลังนะครับ เพิ่มเพื่อนด้วย ID Line นะครับ พิมพ์ R9 ไปเลยนะครับไม่ต้องใส่แอดข้างหน้านะครับผม แคปไว้เลยครับผมเบอร์โทรและ ID Line นะครับ แอดไม่เป็นโทรมาเดี๋ยวผมแอดกลับนะครับสายด่วนโทรเลยครับสายตรงครับผม ก็ พิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ ก็ท่านใดเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับช่องทางติดต่อผมจะปักหมุดไว้ที่ช่องคอมเมนต์แล้วก็อยู่ใต้คลิปนะครับผม ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่คอยติดตามรับชมแล้วก็อุดหนุนกันมาโดยตลอดนะครับขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับผมวันนี้ก็จบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ